หากนึกถึงสัตว์ในตำนานที่มักจะกลายมาเป็นตัวละครสำคัญในโลกภาพยนตร์ และนำมาผลิตอยู่บ่อยครั้ง หนึ่งในนั้นจะต้องมีชื่อของสัตว์ยักษ์ในตำนานอย่างมังกรอยู่แน่นอน และอย่างที่ทราบกันดีว่ามังกรก็ใช่ว่าจะมีลักษณะเดียว พวกมันมีความแตกต่างทั้งรูปลักษณ์ ขนาด ความสามารถ และนิยามที่ผู้คนในแต่ละทวีปเชื่อถือ รวมถึงการตีความในโลกภาพยนตร์ของตัวละครมังกร ก็ถูกตีความในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปครับ และในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง 10 มังกรยักษ์ในโลกภาพยนตร์ เริ่มกันที่ภาพยนตร์แนวแฟนตาซีจ๋าๆที่ดูแล้วจะเหมาะกับเรื่องราวของมังกรเป็นอย่างมากนะครับ อย่างแฟรนไชส์ระดับโลกอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคที่ 4 ถ้วยอัคนี ก็มีการปรากฏตัวของมังกรในจักรวาลเวทมนต์ ซึ่งมันก็โผล่มาในการประลองเวทไตรภาคี ซึ่งเป็นการแข่งขันระหว่างโรงเรียนเวทมนต์แต่ละโรงเรียน โดยในการแข่งขันรอบแรก แฮร์รี่พอตเตอร์ก็ได้รับภารกิจในการช่วงชิงไข่ทองคำจากมังกรฮังการีหางหนาม มังกรพันธุ์อันตรายที่มาพร้อมหนามทั่วตัว และเปลวอัคคีที่แทบจะเผาพ่อมดน้อยแฮร์รี่ของเราให้เหลือแต่ชื่อซะแล้วล่ะครับ แต่ด้วย skill พระเอก แฮร์รี่จึงสามารถเอาตัวรอดจากการแข่งขันครั้งนี้ไปได้ตามสูตรแหละครับ หรือแม้แต่ไตรภาคของ The Hobbit ก็ได้มีสม็อก มังกรยักษ์ตัวสุดท้ายของ Middle Earth ที่เป็นตัวละครสำคัญและมีผลต่อเส้นเรื่องของ The Hobbit ทั้ง 3 ภาคมากๆ เพราะเจ้ามังกรตัวนี้คือมังกรที่ช่วงชิงดินแดนของเหล่าคนแคระและเป็นเหมือนฝันร้ายของมวลมนุษย์ในเรื่อง ลักษณะของมันมีผิวสีแดงเพลิง สามารถพ่นไฟได้อย่างต่อเนื่อง และหลับไหลอยู่ในหุบเขาเดียวดาย ซึ่งใต้อุ้งเท้าของมันก็มีเพชรอาร์เคนสโตนรวมถึงทองคำมหาศาล เรียกได้ว่าสม็อกเป็นมังกรสไตล์เฝ้าขุมทรัพย์นั่นเอง หรือถ้าอยากได้มังกรมาดนักเลงกว่าสม็อกนะครับผมก็คงต้องยกให้ตัวนี้เลยแหละครับสำหรับโดรกอน มังกรที่เด่นที่สุดจากซีรีส์ Game of Thrones โดรกอนเป็นหนึ่งใน3มังกรที่อยู่ภายใต้การเลี้ยงดูของเดเนริส ทาร์แกเรียน ลักษณะของมันคือมีเกล็ดสีดำทมิฬดุร้าย พร้อมขนาดที่มีความมหึมา และใหญ่ที่สุดในมังกรทั้ง3ตัวของเดเนริส ซึ่งก็ยากที่จะมีใครต้านทาน แค่แม่มังกรพูดสั้นๆว่าดราคาริส ศัตรูที่อยู่ตรงหน้าจะมาเดี่ยวมาทีมหรือยืนเรียงกันเป็นกองทัพก็วอดวายกันในพริบตาอย่างแน่นอน หรือถ้า3ตัวนี้ยังหลอนไม่พอนะครับผม ตัวที่4นี่มาเป็นแบบมังกรฉบับมัมมี่ นั่นก็คือ จักรพรรดิมังกรของเจ็ตลีที่มาปรากฏตัวใน The Mummy ภาคที่ 3 ที่พูดถึงฮ่องเต้สุดอำมหิตบนแผ่นดินจีน ที่คืนชีพจากคำสาปตื่นขึ้นมาพร้อมกับกองทัพดินเผาจำนวนมหาศาล ซึ่งไอความพีคของมัมมี่เวอร์ชันเจ็ตลีนะครับก็คือแกเนี่ยสามารถแปลงกายเป็นมังกร3หัวที่โคตรสามหาวและน่ากลัวที่สุดใน3โลก จนบรรดา2พ่อลูกตระกูลโอโคเนลเกือบจะโค่นไม่ลงเลย และท้ายที่สุดถึงแม้ The Mummy ภาคนี้จะขาดเสน่ห์ในวิธีการเล่าเรื่องและไม่บันเทิงเท่าภาคก่อนๆแต่การที่ได้เห็นอสูรกายอย่างมังกรมาปรากฏตัวในแฟรนไชส์ The Mummy ก็เป็นจุดขายที่น่าสนใจไม่น้อยเลย จากรายชื่อมังกรที่ผมพูดไปแต่ละตัวนะครับผมก็อาจจะดูน่ากลัวทั้งนั้นนะครับแต่มังกรในโลกของภาพยนตร์ก็ถูกตีความในบทบาทของผู้พิทักษ์ผู้ปกป้องก็มีเช่นกันไม่ว่าจะเป็นมังกรเพศเมียซาฟิราที่เป็นมังกรจมูกสั้นมีสีขาพร้อมด้วยปีกคู่มีขนสีฟ้าปกคลุมทั้งตัวที่มาพร้อมกับเอรากอนหนุ่มธรรมดาที่กลายมาเป็นนักรบมังกร ออกโผบินเพื่อปกป้องแผ่นดินในหนังเรื่องเอรากอนนั่นเองแหละครับ หรือแม้แต่มังกรตัวเขียวเอลเลียส ที่หน้าตานี่ก็จัดว่าเป็นมิตรสุดๆในหนังเรื่องพีทดราก้อนที่ตีความมังกรในฐานะของเพื่อนซี้และสัตว์ในตำนานที่คอยดูแลเด็กกำพร้าที่ชื่อพีทมาตลอด6ปีในป่าลึก ซึ่งมังกรตัวนี้ก็มีความพิเศษคือมันสามารถล่องหน และพรางตัวตามสภาพแวดล้อมในป่าได้ล่ะครับจนวันหนึ่งเนี่ยมนุษย์ได้ลุกล้ำเข้ามาแล้วก็ทำให้เจอกับพวกเขาทั้งคู่จนนำไปสู่การผจญภัยที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มปนคราบน้ำตา และเมื่อเรานึกถึงคู่หูมังกรและมนุษย์นะครับแล้วผมไม่พูดถึงเจ้าสองตัวละครนำจาก How to Train Your Dragon แสดงว่าผมเนี่ยคงสอบตกเรื่องนี้แง่ๆเลยแหละครับสำหรับเขี้ยวกุดและฮิกครับ หนุ่มน้อยไวกิ้งและมังกรเพลิงนิลที่กลายมาเป็นผู้นำของทั้งสองเผ่าพันธุ์ที่สร้างความประทับใจความมันให้กับคนทุกเพศทุกวัยมาตลอด3ภาคเรียกว่าดูจบเนี่ยทุกคนเนี่ยน่าจะอินไปกับมิตรภาพต่างสายพันธุ์ของ2ตัวละครรวมถึงตัวละครตัวอื่นๆด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าพอดูแล้วเนี่ยอยากจะเลิกคบคนไปคบมังกรกันเลยทีเดียวเชียว หรือในฝั่งของไซไฟนะครับก็มีการนำตัวละครมาเล่าในรูปแบบที่เป็นสิ่งมีชีวิตต่างดาวนะครับผมมาใน mood and tone ใหม่ๆไม่ว่าจะในหนังเรื่องอวตาร สำหรับสิ่งมีชีวิตที่ชาวนาวีเรียกว่าโทรุที่แปลว่าเงาสุดท้าย หรือชื่ออย่างเป็นทางการว่าเกรลิโอนอปเทริกนะครับที่มีลักษณะเหมือนมังกรผสมไดโนเสาร์อยู่หน่อยๆภายนอกมีผิวสีแดงสลับเหลืองมีหงอนสีฟ้าที่คมกริบกรงเล็บที่พร้อมฉีกกระชากเหยื่อได้ทันทีนะครับผม ซึ่งมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกนิยามว่าเป็นตัวแทนของอำนาจครับผู้ใดก็ตามนะฮะในดวงดาวแพนโดราที่สามารถขึ้นไปขี่บนหลังมันได้เนี่ยจะถูกยอมรับในฐานะของโทรุมัตโตะนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าพระเอกของเรื่องนี้ก็ได้ตำแหน่งนั้นมาครอบครองอย่างไม่ต้องสงสัย ในส่วนของ Transformer The Last Knight นะผมก็มีการนำตัวละครอย่างมังกรเนี่ยมาพูดถึงเช่นกันมาในรูปแบบของมังกรเหล็ก3หัว ส่งตรงจากถิ่นฐานไซเบอร์ตรอนมาให้ออปติมัสขี่เล่น และโชว์เพลงดาบปราบดีเซปติคอนไปเลยนะครับผมเรียกได้ว่าขนาดตาเบของเราเนี่ยที่ชอบระเบิดภูเขาเผากระท่อมเนี่ยก็ยังไม่วายหยิบไอ้เจ้ามังกรเนี่ยมาเป็นจุดขายในภาคนี้เลย ส่วนตัวละครมังกรตัวสุดท้ายนะครับก็คือมังกรสามหัว King Ghidorah จาก Godzilla King of Monster สำหรับมังกรสามหัว King Ghidorah นะครับหรือว่าในองค์กรโมนาร์ในเรื่อง Godzilla เนี่ยเรียกกันว่าอสูรซีโร่นะครับผม มันก็ถูกตีความในแง่ของสิ่งมีชีวิตที่มาจากนอกโลกแต่ว่ามาจากดาวดวงไหนยังไงอันนี้ก็ยังไม่แน่ชัดนักนะครับแต่สิ่งที่แน่แล้วก็คือมันดูทรงพลังด้วยขนาดมหึมาและมาพร้อมหายนะอย่างแท้จริง มันสามารถสร้างพายุฝนฟ้าคะนองรวมถึงกระแสไฟฟ้าสีทองที่รุนแรงมากๆได้นะครับรวมถึงหัวทั้ง3ของมันเองเนี่ยเมื่อถูกตัดออกไปแล้วเนี่ยก็สามารถงอกขึ้นมาใหม่ได้เช่นกันเรียกว่าความโหดเนี่ยโหดระดับ 1-1 กับก็อดซิลล่าเนี่ยก็อดซิลล่าก็แทบจะเอาไม่ลงนะครับผมเกือบจะพ่ายแพ้ไปเลยเช่นกันก็สมศักดิ์ศรีเป็นหนึ่งในศัตรูอมตะตลอดกาลของก็อดซิลล่านั่นเองแหละครับ และนี่คือ10ตัวละครมังกรยักษ์ในโลกภาพยนตร์ที่ผมนำมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆชื่นชอบตัวไหนหรือว่ามีมังกรจากเรื่องไหนที่ประทับใจ สามารถคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ